งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา
นางบัญญัติ สีสัตย์ซื่อ
สวมเครื่องแบบสม
เกิดวันที่ สิบเก้าพฤษภาคม
รักข้าราชกา
พ. ศ. สองพันห้าร้อยสาม
ร
ที่บ้านกระทิง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหินโคน อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์
ที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
ประวัติการศึกษา
แห่ง
ระดับประถมศึกษาเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านกระทิง ตำบลหินโคน อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ระดับประถมศึกษาตอนปลายเรียนโรงเรียนที่โรงเรียนบ้านลำปลายมาศ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย เรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมลำปลายมาศ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ ระดับอนุปริญญาปกศสูง เรียนที่วิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ ระดับปริญญาตรี เรียนที่วิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ สำเร็จการศึกษา พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่น
ประวัติการรับราชการ สอบบรรจุได้เมื่อวันที่ สาม
เพื่อ
กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
สูงที่สุด
ที่โรงเรียนบ้านน้ำร้อน ตำบลน้ำร้อน อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์
ต้องพิสูจน์
ปฏิบัติงานในหน้าที่ครู
ตนได้
ตั้งแต่วันนั้นนับจนถึงวันนี้ เป็นระยะเวลาสามสิบหก
ด้วยสัจจะ
ปี ไม่ได้ไปย้ายที่ไหนเลย
ญาณ
อยู่ที่น้ำร้อนตลอดจนถึงวันเกษียณ
ใจที่ทำตามได้จริง
แจวเรือจ้าง ความภูมิใจสุมไว้ในส่วนลึก ตกผลึกรึกแต่ปลื้มลืมเหนื่อยได้ ปิดแผ่นทองใต้ฐานพระ ลงด้วยใจ ส่งศิษย์ให้ได้ข้ามฝั่งตามอย่างครู ต่อจากนี้จะดูแลจิตสังขาร ให้ชื่นบานตามวัยไม่หดหู่ สร้างพลังชีวิตที่เป็นครู สอนตัวตูให้อยู่รอดตลอดไป ไม่ให้เป็นภาระของลูกหลาน สุขสำราญตามวัยใจสดใส หมั่นสร้างบุญหนุนนำจะทำไป ส่งดวงใจให้ถึงฝั่งพระนิพพาน